อะไรอะไรมันก็อยู่ที่ตัวเราคุณโยม มันก็เริ่มที่แต่ความคิด สู่การกระทำจากตัวเรานี่แหละ เมื่อจิตใจเราดีแล้ว มันก็นำสู่การกระทำที่ดี เราจะทำอะไรเป็นเช่นไรก็อยู่ที่ตัวเรากำหนดตัวเอง ดีหรือชั่ว มันอยู่ที่ตัวเราทำ สูงหรือต่ำนั้น มันก็อยู่ที่เราทำตัว คุณโยม อย่าลืมนะว่า กรรมก็คือการกระทำ มันเริ่มจากความคิด ก็คือถ้าคิดดีก็ทำดี ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ก็อย่าได้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ให้ดูที่ตัวเอง เมื่อตัวเองมีอัตภาพเท่านี้ก็ทำตามเท่านี้ อย่าให้เกินตัว เอาให้พอดี มันก็ไม่เป็นทุกข์ คนเราหนีไม่พ้นการกระทำตัวเอง และเราต้องยอมรับความเป็นจริงของตัวเราเอง ทำดีต้องได้ดีคุณโยม ไม่มีแรงใดเสมอด้วยแรงกรรมจากตัวเรานี่แหละ วิบากกรรมดีก็มาจากการทำดี วิบากกรรมไม่ดีก็มาจากการกระทำของเราไม่ดีคุณโยม เจริญพร